อืม
เดี๋ยวก็หกดูดิ
ก่อนก่อนกินข้าวตีกันแล้ว
เอาหมกทะเล
แล้วเราก็กินไฟมอดแล้วไข่เหี่ยวแล้ว เอ้ยไข่พูดจาน่าเกลียด
ไข่เหี่ยวแล้ว
เออสองชั่วโมงเอง
นะ
หกโมงเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินหมูกระทะต่อไหนอะ
จะนั่งซุ้มแบบนี้ไหมมันจะมีซุ้มข้างหลังด้วยหนูจะเอาซุ้มตรงนี้
เดินดูก่อนปะล่ะ
อ่ะมันมีเหมือนกันข้างหลัง
จะเอา เอาไปดูมันเย็นแบบนี้ปะล่ะ
จะได้ไม่ต้องนั่งพับเพียบเพราะเราตัวเบาด้วยไง
น่าจะผักเยอะอยู่
ใช่มันจะเหนื่อย มันจะมันจะเมื่อย
เย็นดิ
เมื่อยขา
อันเนี้ยได้ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ไม่
ก๋วยเตี๋ยวอ๋อไม่ใช่เหรอ กินเตี๋ยวชมทุ่ง
ข้าเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
พันไทยราชยี่สิบสองไม่ซองเลย
อืม
หนูจะกินข้าวนะ หนูจะกินหลายอย่าง
อ่ะดูเมนู
เมนูขึ้นชื่อเขาเยอะอยู่นะ เอาไอเนี่ยไข่ตุ๋นหม้อไฟพี่
ได้ค่ะ
วันนั้นกิน อร่อย คือไม่ได้หดตัวเหมือนวันนั้นที่เราไปกินอ่ะ หมด
หมด แน่ใจ
ก็มันไม่ได้กินข้าวมา
เอามา
ปลาปลาล่ามกล้วยก็มีนะคะ วันนี้ ปลาล่ามกล้วยปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมก็มีนะคะ
มันทอดนี่ได้นึ่งนึ่งโจชอบกินนึ่งนึ่งแบบไหนนึ่งมะนาวใช่ไหม
นึ่งมะนาวก็มีค่ะแล้วก็นึ่งมะนาวแป๊ะซะก็มีนะคะ
อันนี้ เอาอะไรกินได้หมด
เอาเอานึ่งมะนาวนะ
เออ อ่าอ่านึ่งมะนาวกระพงนึ่งมะนาวค่ะ เอาข้าวเลย present เหรอ
อืม
ไปกินดิมีของน้อยนี่ด้วย
รีวิวมา
กี่เมกี่เมนูแล้วคะพี่
เดี๋ยวนะ
น้องหุยด้วยแสดงว่าเยอะ
ไม่ไม่ใช่หุยนี่คือจำไม่ได้ต้องกดแล้วไปกดแล้วไป มันมันไม่สามารถ
อ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไร
มันไม่สามารถทวนได้ไงคะลูกค้าแต่ใช่ใช่ส้ม
ส้มตำสอง ส้มตำสอง
ไข่
ยำ
ไข่ตุ๋น
ตุ๋น
ไข่ตุ๋นปลากระพงข้าวกุ้งอบวุ้นเส้นข้าวหมูย่างพอก่อน
ปลากระพงข้าวอบวุ้นเส้น ค่ะ เยอะแล้วค่ะลูกค้าค่ะ เอาข้าวส่ง
ร้องหุยเลย
ข้าวโถนึง
เครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
อืมเหรอ
น้ำเปล่าค่ะ เอาน้ำเปล่า
เปล่าน้ำแข็งเป็นถังเนาะ
ค่ะ เอาน้ำโค้กมาขวดหนึ่ง
มันมีแต่เอ็กซ์ขวดเล็กไม่ได้แช่
เอสเอส เอสได้ค่ะ โอ้อยากได้เอสมากเลย เอาเอสขวดเล็กสองขวด
ได้
ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวสั่งเพิ่มเอา
ได้ค่ะลูกค้ารอพอ
จ้ะเห็นไหมพี่เขาโหเลย
กินหรือเปล่าคะ
พี่เขาโหสั่งเยอะ
อืม
ใครเป็นเจ้ามือ โทรถ่ายรูปไปตรงใครเป็นเจ้ามือ
กินเตี๋ยว
แทนกล้องไว้
ชมทุ่ง
แหละค่ะ
ไม่ใช่หนู
ลูกค้ามีอะไรคะอ่าลูกค้าอยู่นี่
เจ้ามือขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดสิ่งไหนก็สมหวังปรารถนา
ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง
เราเคยมาแล้ว เราสองคนเคยมาแล้ว อร่อย
คนที่ใส่ทองก็คือคนคนจ่าย
คนที่ใส่ทองคือคนไม่มีตังค์ที่สุดในร้านแต่ตอนนี้ทวงหนี้ยังไม่ได้
นี่ เมนู
อืม เมนูเขาเยอะอยู่ ขึ้นชื่อที่เราชอบก็คือไอเนี้ยไข่ตุ๋นหม้อไฟคราวนั้นที่เรามากินครั้งแรกก็เพราะไอเนี้ยแหละ เคยไปกินอยู่ร้านหนึ่งวันนั้นที่ไปกินร้านไหนอะน้ำที่ไข่ตุ๋นเออ
ลาบลากนะ มันหก
แซ่บ
ถึงแม้ว่าเราจะมากันร้อนๆมาเจอบรรยากาศมันจะอบ
แต่ แต่มาตอนนี้ก็คือว่า อ่า ที่ห้อยขาที่เป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาไอ้นี่ตัดนาไปแล้วไง
เขาทำเขา
เขานาตัดไปแล้ว
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรข้าวนะไม่ใช่นาตัดเออเกี่ยวข้าวนาตรงนาตัดอะไรอะเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
มึงบูบี้กูอะชอบบูบี้อะมึงอะชอบบูบี้อะ
โอ้ยเมื่อกี้มันไม่สั่งนี้ไปอ่ะ
อะไรอะ
มันไฟ
ก็สั่งเพิ่มไปสิ
ประจวบเลย
นี่เอาอย่างนี้ไง
หนูถาม ไม่วันนั้นหนูถามแม่
เดี๋ยวค่อยกินตอนหลัง กินข้าวก่อน
ทีเมื่อกี้ตัวเองเย้ยวเย้ยวกินน้ำแข็งใส แต่มันจะเย้ยวจะกินอันนี้
เอออันเนี้ยน่ากิน
น่ากินเนาะ
ก็บอกหนูบอกให้กิน
อืมเห็นรูจมูกออกมา
นิสัย
ทำไมนี้ยังไม่มีอ่ะ
ว่าแต่
ไม่ปกติอันนี้มันต้องมีเนี่ย
อาหารอาหารดูอาหารก่อน
ค่อยถ่ายทีเดียว
ถึงเราจะหิวเราก็ต้องรอ เพราะเขายังไม่ถ่ายรูปเช็คอิน เราก็กินไม่ได้ เราก็ดูดดูดดมดมช้อนไปก่อน
เจอไหม
ของพี่เจี๊ยบทำไมมันไม่ขึ้น
ถึงเราอยากจะกินอะไรก็ตาม เราก็
ยังกินไม่ได้
สายบิวตี้เกิ
ไม่มีของพิมไม่ขึ้น อัปเดตเฟซบ้างปะเนี่ย
ส้มตำ
ถ่ายได้ให้มันจบ
มีตำอะไรตำไทยตำไทยกับตำปูปลาร้าเหรอ
ใช่ อันนี้ คอยน้ำย่าง
ขอ
เนี่ยเหรอ
ไม่มีนะนู่นถ่ายเมียตัวเองดิ หนูไม่มี ถ่ายเมียตัวเองดิ ถ่ายเมียตัวเองดิ หนูไม่มี
คอเจี๊ยบย่างนั่นไม่มีตามนั้น
อันนู้นน่ะรีวิวนั้นยัง
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อันรีวิวดิรีวิวดิแบบให้รีวิวแบบ
ไม่ได้
น่าสนอ่ะ
ไม่ได้
นี่ไงเหน็บ
อืม
เดี๋ยวก็หกดูดิ
ก่อนก่อนกินข้าวตีกันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวคอหมูกูหกไหม สันดานสิ
อุ้ยน้ำโห
เนี่ย
น่ะอุ้ยนาฬิกาขึ้นในนี่เลย
เอ้าใครโดนก็บอกว่าอย่าอย่า
อ่ะถ่ายตอนตีกัน
มาแล้วมาแล้วไข่ตุ๋นมาแล้ว
อะไรหรอก
นั่นดูไข่ตุ๋น signature
ไข่
ขอ
น่า
ตุ๋น
ตาย
กิน น่ากิน
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นน่ากิน น่ากิน
ลวกขาแน่
ไข่ตุ๋น โอ้ไข่ตุ๋นมาแล้ว
ระวังร้อนค่ะ
ได้ค่ะ
มันไม่เหมือนที่เราไปกินนั้นพอมาถึงแฝก
จริงเหรอไฟอันไม่
เอ๊ะก็ที่วันนั้นเราเราไปอ่ะ
อันนี้ไฟมันมี อ้าวเดี๋ยวหันไฟให้
ทำไมลมมันแรงลมมัน
หันหน้ามาหันหน้ามา
แล้วมันก็คือจนกว่าจะหมดไฟมันก็จะหุบหุบหุบแต่วันนั้นอะคาดหวัง วันนั้นอะคาดหวังแบบเนี้ย แต่พอสั่งมาแล้วแหวะ
ไฟมันไม่มีเหรอ่ะ
ไม่รู้มันแวะแฟบมากับเขาเลยอะ
มันก็มีไฟไม่ใช่เหรอตอนตอนสั่งตอนนู้นมันก็มีไฟ
อันนี้เขาสูบลม กินเขาสูบลมมาอยู่
เหลืออะไรอ่ะปลากระพงเหรอไม่รู้มีแข่งอะไรเนี่ยกินไม่ได้กูกินไม่ได้
อันไหน
ตามปูหมา
กินได้เป็นไรปะ
ยังไม่ได้แดกเลย
ยำคะน้า
กูยังไม่ได้รับทานสักอันหนึ่งมึงจะมาสั่งปูม้าละ
อันนี้ด้วยเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
เราจะเอาทุกอย่างของเราไม่ได้นะ เหลืออะไรอ่ะอุ้ยเหรอ
เปิดเปิดพระอบ เปิดพระอบเจอรจนา
เอาไม่ถ่ายเหรอ
เอ้ย อืม
กุ้งออกมาแป้น
เราไม่ได้สั่งเราไม่ได้สั่ง
เหลือแค่ปลาหมดแล้วนี่
ใช่เหรอ
อืม มีแค่เจ็ดอย่างก็หนูบอกพี่เจี๊ยบมันไม่ได้เยอะเลย
แล้วก็สั่งไปเพิ่มดิ
เนี่ยตอนยามหิวเราเป็นกันอย่างเงี้ย
สั่งเพิ่มเหรอ
สั่งเพิ่ม มันอาหารแค่เท่าไหร่สอง
อ่ะ
ยามตอนหิว
สามสี่ หก
หนูอยากกินเป็นปลาชีส
เจ็ดอย่าง เจ็ดอย่าง
ทำไมไม่สั่ง สั่งก็สั่ง
อะไรคือจะสั่งจะกินอะไร
ไม่รู้กินอะไรก็ได้
จริงเหรอ มันก็มีแต่ยำๆแล้วไง แต่เขาก็อร่อยอยู่นะ
อะไรวะผงกะหรี่ไหม
ถ้าผงกะหรี่ไม่เอาไอ้นี่ไม่ดีกว่าเหรอห่อหมกอ่ะ
ห่อหมกเหรอ
ห่อหมกทะเลดีกว่าอยู่
เอาห่อหมกเหรอ
อืม
สั่งเพิ่มเลย
น้องที่สั่งอาหารเพิ่มหน่อยนะ
ไฟมอดแล้วไข่เหี่ยวแล้ว เอ้ยไข่พูดจาน่าเกลียด
ไข่หิวแล้ว
พูดเองเออเองไม่มีใครเขาช่วยเลยหรอก
ไข่ต้ม
เออ
เอ้ยน่าเกลียด
ไข่ต้น
แล้วเรียกอะไรอ่ะ
เอา
มันไม่พองแล้ว
ห่อหมกทะเล แล้วก็เป็นปลายชีสค่ะผัดที่เมาทะเลค่ะ
ไม่ใช่ถูกไง น่าจะต้องเละน่าจะ
ตาสวย
เออใช้สองชั่วโมงเอง
นั่งนั่ง
ฮะ
หกโมงเย็นเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินหมูกระทะต่อเหรอ
โอ้โห พอเหอะแต่อันนี่มันกินจริงนะ ตัวนี้เดียวแต่กินเก่งมากอะ
ติดแล้วค่ะพี่ไม่พี่ติดติดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว
เดี๋ยวเจนให้เนาะ
อ่ะ present อ่ะ present นั่นว่าอะไร
ไหนกินไข่ก่อนนะ
การกินไง
ร้อน
เราก็สวยดีนะ
เอาอ้วนกินดิ
อันไหนอ่ะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
อันนี้
กุ้งอบด้วยนะ
คอเจี๊ยบย่าง
อืมรอข้าวไปกินกับเขา
สั่งกะเพราไหมอะ
น้ำจิ้ม
เอ็งไม่ได้สั่งกะเพรา
เปล่า อร่อยกุ้งอบเชยก็อร่อย
อ่ามีเมนูมาเพิ่ม
มีเมนูมาเพิ่ม ผัดดอกแครอท
กะเพราทะเล
อ๋อ ผัดกะเพราทะเลนึกว่าผัดดอกแครอทกับ
ห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล น่ากินนะ
มาน้ำหอย
ห่อหมกทะเล
เอาปลาออกไปก่อนได้ไหมอะ
ได้
ยังยังไม่กินปลา
เลื่อนเลื่อน
คือปลาไม่กินเนี่ย
อืมต่อ
ปลาเป็นมาแล้ว
ห่อหมกทะเล
แล้วเราก็กินไปทางนั้นน่ะ
เก๋มากเลยชิมอ่ะ
ไหนชิมห่อหมกให้ดูดิ
อืม
โอ้ใหญ่ไป
เหมือนกินหอยอ่ะอุ้ย
อร่อย ทำไมอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
กินไม่ได้หูกลางอย่าให้เห็น
เกี่ยวอะไรอ่ะกินเร็ว
กินไม่เป็น
วันนี้เลิกงานยามดีที่เรามาได้กินก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง
อันนี้คือเจ้ามือ น้องน้ำน่ารักที่สุดของโลกแล้ว
ๆไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ขอให้ดูกันเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ หลังกล้องค่ะ สามตัวตรงจ้า
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไว้เจอคลิปหน้านะจ๊ะ
อืม
บ๊ายบาย
ดู
เอาตัวไปกินก่อนค่ะ จะหมดไหมอะน่าจะหมด
มาตักให้
ทำไมมันไม่แซ่บเลยพี่เก๋เอาน้ำราดดิ
อืมน้ำอ่ะ
ร้อนนะเราเราไม่ได้
ถ่ายไม่ทัน
อย่าทำเลย
จิ้ม
นี่ได้เวลามันกินมันนึกถึงไอ้ต้น
จิ้มอันนี้อร่อยกว่า
น้ำ present เนี่ยนี่ก็สวย